สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้นะฮะเรานำสมเด็จพระไพรีพินาศครับ วัดบวรนิเวศวิหารนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาให้รับชมกันครับ อยู่ในกล่องนะฮะ แต่อืม เนี่ยฮะ พระเหมือนกับว่ารุ่นนี้ เนื้อผมว่าไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าเนี่ยดูจากผงที่อยู่ด้านในครับ คือพระไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่าเนี่ย แตกหักแบบบินบินออกมา เหมือนกับเนื้อเขา ไม่แข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ ข้างหน้าก็เขียนนะฮะ พระไพรีพินาศนะฮะ เป็นสมเด็จพระไพรีพินาศนะครับ ด้านในซุ้มก็เนี่ยฮะ มีคล้ายๆกับ รัศมีตะข่ายอยู่ แล้วก็รัศมีองค์รอบ เศียรองค์พระนะครับ แล้วก็มีขอบซุ้ม นะฮะ องค์พระก็นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ เนี่ยฮะ แต่ว่าดู ด้านหลัง ก็จะมีตรานะฮะ ของสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระไพรีพินาศนะครับ ชัดเจนไหมฮะ เขียนวัดบวรนิเวศวิหาร ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะฮะ ก็ แล้วตรงนี้ก็จะมีเลข หนึ่งเก้า นะฮะ เนี่ย ขนาดจับไปจับมายังร่วงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ย มือเลอะไปหมดเลย ผมเลยไม่แน่ใจว่า โอ้โห พระผมเป็นอะไรกันแน่เนี่ย อืม เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันดูสภาพสิครับ โอ้โห ทำจากปูนปลาสเตอร์ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ มวลสาร เนี่ย บินไปหมดเลยครับ เนี่ย ไม่มี ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะฮะ เก็บพระเก็บ เนี่ย โอ้โห แหว่งขนาดนี้เลยครับ เนี่ย โอ้โห เสียดายอะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เพราะเป็นมวลสารที่มาจากองค์ท่านเองนะครับ ครับ เนี่ยฮะ โอ้ แบบ เต็มเลยฮะเป็นผงเลยเออทำคลิปพระเครื่องมา ร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับยังไม่เคยเจอแบบยุ่ยขนาดนี้ฮะ ก็ เช่นเคยครับฝากไว้เช่นเคย เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ ในแต่ละวันทุกวันนะครับ เอ่อขอขอบคุณ ผู้ที่กดติดตามนะฮะและรับชมคลิปช่องพระเครื่องไทยทุกๆคนเลยครับ นะฮะ เราจะพยายามนำเสนอข้อมูลให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะมากได้ เท่าที่จะหาได้ ขอบคุณนะครับ